วิ่งตรงไปเลยฮะ
ลงไปเลย เข้าด่าน
เข้าด่านก็รับบัตร
รับบัตร
ด่านบ้านบึง ช่องไหนก็ได้ไหม
หนึ่งสองได้หมด
ช่องซ้ายสุด
อย่าไปนู้นไอ้พาร์ทนั่นนะ ใช้บัตร ผ่านฟรี
ช่องสองนี่ใช่ไหม
ได้สองก็ได้
รับบัตรไปเลย ครับ วิ่งตรงไปเลย มีกี่เลนมันเนี่ยเลนเดียว
อืมใช่
<laughs> ด่านบ้านบึงก็สวยดี ขึ้นทางด่วนก็ดีนะสวยดีนะบรรยากาศ
เออใช่
วิวทำวิวสวยมาก อันนี้ก็คือจะตรงไปดิ่งไปพัทยาไปข้าวหลามไหมมะ
ลงข้างหลัง
ทางด่วนเนี่ยมันก็ดีจริงๆเนาะ มันวิ่งสบายๆเนาะ
มีอะไรมาฝาก
อันนี้ทางด่วนมาบตาพุดพัทยาเนี่ย สี่เลนนั่นเนี่ยวิ่งอย่างดีเลย บางแสนศรีราชา สองกิโล ออกตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ออกซ้ายใช่ไหม บางแสนศรีราชา
ใช่ใช่ ซ้ายเลย
ตรงไปพัทยาระยอง ด่านอันนี้เปล่าไอ อะไรเขาเรียกอะไรนะ คีรีนครหรือเปล่า
เออใช่
อีกไกลไหมเนี่ยจะได้แซง
ไปเลยกับพาร์ท นี่มันช้าจะเลิก
พัทยาระยองวิ่งตรงไปเลย อ๋อออกตรงนี้ศรีราชา ก็มีกี่เลนสองเลนหรือเลนเดียวเนี่ย
อ๋อ เอาไปมามอเตอร์เวย์ไปนู่นโอ้นานติดไฟแดงอยู่เลยบางวันเนี้ย
อืม อ๋อต่างระดับคีรีนคร
อืม
อันนี้สะพานตรงนี้จะไปคู่ขนานมอเตอร์เวย์
ใช่ นั่งเลยดีกว่า ซ้ายรถบัสเป็นแถวเลยเราไปช่องที่ว่างๆนะ
ลูกพี่ใหญ่จะพา ไปเที่ยวไหนนะลูกพี่ใหญ่
บางแสนมั้ง
ไปพัทยาบางแสน
โอ้มา
ขบวนพี่ใหญ่หลายคันนะเนี่ย
มีรถนำขบวนไง
เออ
เดี๋ยวติดไหมไปบางแสนแล้วเนี่ย
อืม
แซงไปเลย เลย
มีรถนำขบวน โอ้หลายคันนะน่าจะสิบคันมั้ง
เออ
รถนำเที่ยว
น่าจะไปบางแสนหรือเปล่า
รถสวยนะชุดรถ
สุดยอดรถนำเที่ยว
เออสวยมากเลยรถเขา
เครื่องเสียงอะไรพร้อม
เออ
ไปสิ้นเวลาไปเที่ยวทีไม่ใช้รถเราใช้รถพวกนี้
อ๋อทีนี้เราก็เลี้ยวเข้าหลามเลย
เออ
ก็ไวอยู่นะขึ้นมันขึ้นทางด่วนมานะ
ไหน นี่เพิ่งจะ
อืม
ยังไม่เก้าโมงแปดโมงสี่สิบสาม
ถ้าเราก็เก้าโมงอัพละ
อืม
น่าจะไปเที่ยวบางแสนเนี่ยถ้าออกทางนี้นะ
อืม
ถ้าไปถ้าพัทยามันต้องวิ่งตรงเข้าไปนะ
โอเค
ถ้าออกจากนี้น่าจะไปบางแสน เงินเดือนออกพอดีเลย <laughs> สิ้นเดือน โอ้บรรยากาศดีมากน่าจะตกนะวันนี้
แต่ว่าเราสบาย
เสาร์อาทิตย์นะคึกคักเลยเสาร์อาทิตย์เนี่ยเงินเดือนออกไปเที่ยวบางแสนกัน
เนี่ยเดี๋ยวผ่านปั๊มแล้วเติมมันเลย
เติมน้ำมันอะไรทีเนี้ย เดี๋ยวจะขีดหนึ่ง ขีดนิดนึง ขีดครึ่งนิดนึงพันสองพอดีเลย ผมเติมอะไรผมไม่เคยเติมเต็มถังหรอกมันล้นเติมบอกเอาพอดีเป๊ะๆ
เติมถังมากก็ไม่ดี เอาแค่ตัดอะ
เพราะบางทีเราเติมไปมันล้นออกจากฝา โอ้บรรยากาศสวยมากเลย บรรยากาศเนี้ยเที่ยวทะเลสวยเลยเนี่ยเย็นสบายเนี่ยพาเด็กๆไปเที่ยวทะเลกัน